เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ ดิฉันนางสาววรรณภาภูเด่น นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาว Praphatson Seekhonsai นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชาภาษาไทยคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับความเป็นมาของหมูทุบนะคะว่ามีประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรก็เชิญคุณ Praphatson บอกอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะเนื่องจากหมูอยู่ในช่วงราคาตกต่ำผู้นำชุมชนและชาวบ้านเห็นจึงเกิดการรวมตัวกันมาทำเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ขึ้นค่ะ
ค่ะจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์หมูทุบในครั้งนี้นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์หมูทุบนี้เราก็ได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านนาจารตำบลนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นคุณมีคุณอัชราเดชพันนาเป็นเอ่อเป็นนั่นนะคะ
ประธานกลุ่มแม่บ้านค่ะ
อ่าใช่ค่ะเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอกลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานั้นก็จะปรากฏเป็นเอ่อเป็นซองแดงๆใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เป็นกล่องสีแดงๆเป็นเป็นทรงรูปเหลี่ยมอะค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีนามบัตรก็จะมีประมาณนี้นะคะนี่เห็นไหมคะก็คือว่า นี่ค่ะ ก็ในบัตรก็จะเป็นเขียนคำว่านาจารนะคะก็จะเป็นหมูทุบเขาก็จะผลิตทั้งหมูทุบทั้ง
ค่ะ
หมูกระจกใช่ไหมคะ
หมูค่ะหมูกระจก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แจ่วแจ่วแจ่วปลาร้า
เจะเจะปลาร้าค่ะซึ่ง
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะซึ่งรสชาติเป็นยังไงคะคุณประภัสสรค่ะ
อ๋อก็จะแบบถ้าเกิดเป็นหมูกระจกนะคะก็จะรสชาติกรุบกรอบมีความ เค็มนิดๆแต่ว่ามากินกับก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็รสชาติของหมูทุบนะคะเอ่อรสชาติจะเป็นหวานนำแล้วก็
ค่ะ
กลมกล่อมตามนะคะก็คือจะเข้มข้นมากเป็นพิเศษค่ะโดยขายกล่องเล็กๆก็จะขายประมาณเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทค่ะประมาณแปดสิบบาท
ค่ะแปดสิบบาทซึ่งอร่อยแล้วก็คุ้มราคามากๆเลยค่ะ ซึ่งพวกเราทั้งสองคนก็ได้ลงพื้นที่ไปถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับหมูทุบซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นก็ให้ทุกคนติดตามไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยค่ะ
Doesn't mean you better.
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปเนื้อสัตว์บ้านนาจารตำบลนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ทุกคนคะได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนเสียงดังมาจากข้างในอยากรู้แล้วว่าข้างในมีอะไรตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราอยู่กับคุณแม่อัชราเดชพันนานะคะ เป็นผู้ให้ข้อมูลของเราวันนี้ค่ะ
ค่ะพวกเราเป็นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณแม่เกี่ยวกับเรื่องสินค้าโอท็อปนั่นก็คือหมูทุบค่ะ
พวกหนูรบกวนเวลาสักนิดได้ไหมคะที่จะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำหมูทุบค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคำถามแรกนะคะพวกหนูอยากจะถามว่ากลุ่มแม่บ้านที่มารวมตัวกันทำสินค้าโอท็อปนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะคุณแม่คะ
ค่ะตอนนั้นก็หมูราคาตกต่ำ ก็เลยความคิดของผู้นำก็เลยเอามาแปรรูปรวมกลุ่มกันมาแปรรูปอยู่ที่สามสิบคนนะคะมาอ่ามามารวมกลุ่มกันแปรรูปนะคะก็ทำหมูทุบไฟธรรมชาติขึ้นมา
แม่คะสำหรับคำถามต่อไปพวกเราอยากจะสอบสอบถามว่าในการทำหมูทุบใช้เนื้อส่วนไหนมาทำคะ
ค่ะในในการทำหมูทุบไฟธรรมชาตินะคะส่วนของหมูคือสะโพกขาหลังของหมู และก็สันนอกสันในนะคะอยู่ที่ หมูตัวหนึ่งเราจะใช้แค่สองสองอย่าง เท่านั้นนะคะ
คำถามต่อไปนะคะ คุณแม่มีเคล็ดลับอะไรในการหมักหมูให้นุ่มแบบน่ากินแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็ มีการฝึกอบรมในการทำวิธีทำของเขานะคะที่ทำให้หมูหมูแล้วทำให้ สดสะอาดอยู่เสมอนะคะเพราะว่าส่วนที่ทำนี้ก็คือเราต้องได้มาตรฐานมาแล้วนะคะก็เลยทำให้หมูของเราสะอาดสดแล้วก็จะนุ่มแล้วก็รสชาติอร่อย อยู่ที่กรรมวิธีที่เราเรียนกันมาและได้ฝึกอบรมมานะคะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปกรรมวิธีในการทำหมูทุบคุณแม่ใช้เวลาในการตากกี่วันคะ
เอาวิธีทำหมูทุบเหรอคะเขาชำแหละแล้วก็เอาไปตาก เขาต้องหมักเครื่องก่อน ที่เราเรียนมาที่อบรมมาหมักเครื่องก่อนพอเสร็จแล้วก็ หมักไว้หนึ่งวัน ตากแดดอยู่ที่สี่สิบห้านาที นะคะแล้วก็นำมาย่างไฟอ่อนๆแล้วก็มาทุบแล้วก็อบครั้งสุดท้ายฆ่าเชื้อเขาเรียกอบไฟอ่อน
ค่ะ นี่คือโดงตากหมูพลังงานแสงอาทิตย์ใช้ในการตากหมูค่ะ ซึ่งขณะนี้กลุ่มคุณแม่กำลังทำการตากอยู่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิดีโอที่เราเปิดให้ชมกันเมื่อกี้
ซึ่งวิดีโอข้างต้นนะคะ หมูทุบก็ถือว่าเป็นของดีที่มีชื่อเสียงของตำบลนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตลอดจนสามารถนำไปใช้และพัฒนาต่อยอดความคิดสร้างอาชีพรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ และท้ายสุดนะคะ พวกเราอยากจะบอกกับทุกคนว่า รักนะโป่งโป่ง